สวัสดีค่ะ นางสจีศักดิ์โสภิตนะคะ มาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องระบบ พัฒนาระบบบริการที่มีประสิทธิภาพนะคะ ในการให้บริการผู้ป่วยนอกศัลยกรรม โดยใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ หรือระบบ Telemedicine นั่นเองนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 ที่ผ่านมาในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้ป่วยมาเข้ารับบริการการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นจำนวนมากนะคะ เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยอยู่ที่จำนวนกว่า 5,000 คนต่อวันนะคะ โดยแผนกศัลยกรรมก็จะมีจำนวนคนไข้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 คนต่อวันนะคะ แล้วก็เราจะมีพื้นที่รองรับผู้ป่วยเนี่ยในหน่วยตรวจมีจำนวนจำกัดนะคะทำให้เกิดความแออัดของผู้รับบริการเป็นจำนวนมากนะคะ หน่วยงานพยาบาลตรวจโรคศัลยกรรม 1 ของฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ จึงเป็นหน่วยงานนำร่องนะคะในการใช้ระบบแอปพลิเคชัน Telemedicine นะคะในช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เพื่อเป็นการลดระยะเวลาการรอคอย แล้วก็คาดหวังว่าจะช่วยลดการแออัดของผู้ป่วยในการมาโรงพยาบาลในการลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายของเชื้อระบาดโควิด -19 นะคะ แล้วก็เรื่องยังช่วยเรื่องการเดินทางของผู้ป่วยด้วยนะคะ และก็ตอบรับพฤติกรรมและการใช้ชีวิตในวิถีใหม่ New Normal นั่นเองนะคะ โดยมีขั้นตอนการใช้บริการที่ง่ายเข้าถึงได้สะดวกนะคะ ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ ในเชิงรุกที่ตอบโจทย์ชีวิตในปัจจุบันของสังคมไทยนะคะ ซึ่งการบริการ TUH OPD Online หรือ Telemed นะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยนอกนะคะ ที่เป็นโรคที่ต้องติดตามการรักษาต่อเนื่อง ฟังผลการรักษาต่างๆนะคะ หรือผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเล็กน้อยและต้องการปรึกษาหมอ และยังเป็นการยกระดับ ในการให้บริการทางการแพทย์ที่ตอบโจทย์ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้นตามวิถี New Normal นะคะ การบริการ TUH OPD Online พบหมอผ่านออนไลน์ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ จบทุกขั้นตอนในแอปพลิเคชัน เพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาล ลดการเสี่ยงแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ ซึ่งความคาดหวังของเรานะคะ ก็คือให้หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องการให้ผู้รับบริการได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดก็ตาม เพราะว่าเวลามีการแพร่ระบาดของโควิด อาจจะทำให้คนไข้บางท่านเนี่ยกลัวที่จะมาโรงพยาบาลนะคะ เราจึงเอาวิถีใหม่อันนี้เข้ามาใช้กับผู้ป่วยนะคะ 2 อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นก็คือเพื่อช่วยลดความแออัดของผู้รับบริการนะคะ 3 เพื่อป้องกันและควบคุมการติดเชื้อให้กับบุคลากรของเราด้วยนะคะ ซึ่งกระบวนการในอดีตเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในอดีตก็คือผู้ป่วยบริการของเราที่รับบริการของเราทุกรายนะคะต้องเข้ารับการตรวจรักษา เพียงแต่ภายในโรงพยาบาลเท่านั้นทำให้ในแต่ละวันมีผู้รับบริการเป็นจำนวนมากมีความแออัดในการใช้สถานที่นะคะโดยผู้ป่วยนัดจะสามารถนำบัตรนัดเนี่ยมาสแกนโค้ดเลขตรวจแล้วก็นำบัตรนัดพร้อมโค้ดที่ได้ไปยื่นหน่วยตรวจแต่ถ้าในกรณีเป็นผู้ป่วยใหม่นะคะต้องติดต่องานพยาบาลคัดกรองก่อนเบื้องต้นเพื่อส่งต่อให้หน่วยงานผู้ป่วยนอกพร้อมโค้ดที่ได้ยื่นกับหน่วยตรวจแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อพบพยาบาลที่หน่วยตรวจพยาบาลคัดกรองก็จะประเมินอาการเพื่อเข้าสู่ระบบการตรวจรักษาของแพทย์นะคะแล้วก็ระหว่างนั้นผู้รับบริการก็ต้องนั่งรอเพื่อเข้าพบแพทย์ หลังจากแพทย์ทำการตรวจรักษาเสร็จแล้วก็เอาใบนัดใบยารับคำแนะนำจากพยาบาลแล้วก็ชำระค่ารักษาแล้วก็รับยากลับบ้านนะคะ ซึ่งในปัจจุบันทางหน่วยงานก็เป็นหน่วยงานนำร่องในการพัฒนาระบบ TUH OPD ออนไลน์พบหมอผ่านออนไลน์ก็เพื่อนำมาใช้กับผู้ป่วยบางส่วนเพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลแล้วก็ลดความเสี่ยงแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะด้วยวิธีการรักษาระยะห่างทางสังคมนะแล้วก็ยังเป็นการยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ที่ตอบโจทย์ชีวิตของผู้ป่วยมากขึ้นโดยในวันที่ผู้ป่วยมาพบแพทย์ครั้งล่าสุดนะคะแพทย์ผู้ทำการรักษาล่าสุดก็จะทำการคัดเลือกเคสที่เหมาะสมเพื่อนัด telemed พยาบาลก็จะออกบัตรนัด telemed ในระบบพร้อมทั้งให้คำแนะนำผู้รับบริการในการใช้ระบบนี้นะคะเมื่อถึงวันนัดพยาบาลก็จะทำการแจ้งเตือนผู้รับบริการเพื่อเตรียมความพร้อมในการนัดพบพูดคุยกับแพทย์นะคะหลังจากนั้นพอนัดแนะกันเรียบร้อยแพทย์ มาลงตรวจและแพทย์ผู้ทำการรักษาก็จะรักษาผ่านระบบ telemed นะคะผู้รับบริการก็จะชำระค่ารักษาผ่านระบบออนไลน์แล้วก็รับยาทางไปรษณีย์ทางแท็กซี่หรือว่าไดทูนะคะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานคู่กับระบบ eFit ของโรงพยาบาลได้นะคะก็จะมีขั้นตอนด้วยกันคนไข้เนี่ยต้องโหลดแอป TUH OPD ออนไลน์ก่อนนะคะก็คือโหลดแอป TUH for All ก่อนนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะแล้วก็เข้าไปสู่ระบบนัดของ TUH ออนไลน์หลังจากนั้นเมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะก็จะมีข้อมูลเด้งเข้ามาในระบบของเราในวันนัดอย่างที่บอกพยาบาลก็จะมีการโทร confirm กับผู้ป่วยนะคะนัดแนะเรียบร้อยเมื่อแพทย์ออกคำสั่งการรักษาตรวจคุยกับผู้ป่วยเสร็จแล้วนะคะก็จะให้ใบยาจะให้ยาพยาบาลก็จะรับออเดอร์คำสั่งการรักษาพูดคุยกับผู้ป่วยหลังจากตรวจการรักษาเสร็จอีกหนึ่งรอบพร้อมกับแนบบัตรนัดให้ทางออนไลน์นะคะซึ่งการรับยาอย่างที่แจ้งก็คือรับยาได้ทั้งหมด3ช่องทางนะคะทางไปรษณีย์ทางรถแท็กซี่หรือว่าทางไดทูนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจำนวนผู้การรักษาของปี 64 นะคะที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 60 รายเฉพาะ OPD ศัลยกรรมนะคะในปัจจุบันปี 65 เนี่ยมีจำนวนผู้รับบริการอยู่ที่ 127 รายนะคะเราก็ยังมีการขยายการบริการระบบ telemed ไปยังหน่วยงานผู้ป่วยนอกอีก 10 หน่วยงานรวมทั้งมี APN แล้วก็ Nurse Case Manager จะมา เรียนรู้การใช้งาน ของระบบ Telemed ของเราด้วยนะคะ ซึ่งระดับพึงพอใจของผู้รับบริการเนี่ยในระดับมากที่สุดมากขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ 100% ส่วนในปีงบประมาณนะคะของปี 2564 เนี่ยอย่างที่เราบอกก็คือเป้าประสงค์ของเราก็คือเจ้าหน้าที่ไม่มีการติดเชื้อแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหน่วยงานเราก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ปัญหาอุปสรรค ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก แอปนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราเพิ่งเริ่มทำงานเมื่อปี 64 ซึ่งปี 64 เนี่ยเป็นการเริ่มต้นเลย ซึ่งทำให้ต้องมีการพัฒนาการใช้งานเพื่อให้มันสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็ ปัญหาอันที่2ก็คือในหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่นำไปใช้ต่อเนื่องนะคะ มันอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง ถ้าเขายังไม่ใช้อย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นการใช้งานอาจจะต้องอาศัยทั้งเวลาและก็ประสบการณ์ในการใช้งานของแอปตัวนี้นะคะ ซึ่งแนวทางการแก้ไขพวกเราก็ได้คิดกันขึ้นมาว่าเราก็เลยจัดตั้งทีมนำในการพัฒนาระบบนะคะ ซึ่งก็เป็น OPD ศัลยกรรม 1 นะคะ แล้วก็จัดทำโครงการพี่เลี้ยงสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน ก็จะเป็นน้องพยาบาลของ OPD ศัลยกรรม 1 ผู้เป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกหน่วยงาน แล้วก็ APN แล้วก็ Nurse Case นะคะ มีการจัดทำคู่มืออย่างง่ายในการใช้งานให้กับพยาบาลและก็ผู้สนใจด้วยนะคะ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษา Nurse Case ที่สนใจใช้ระบบนะคะ ซึ่ง ความท้าทายต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราอยากจะขยายการบริการ Telemed ไปให้ใช้กับทุกกลุ่ม อย่างของ OPD ศัลยกรรม 1 ของเราเริ่มต้นของเราคือทำที่ ผู้ป่วยนอกศัลยกรรมระบบทางเดินอาหารนะคะ ในปี 2566 ก็มีแผนขยายการบริการไปสู่สาขาอื่นๆ ในกลุ่มผู้ป่วยศัลยกรรมทุกสาขานะคะ ซึ่ง ปัจจัยแห่งความสำเร็จและความยั่งยืนก็คือ นอกจากตอนนี้ที่เราใช้กับ หน่วยงานผู้ป่วยนอกทุกหน่วยแล้ว APN Nurse Case แล้ว เราก็ยังมีหน่วยงานข้างเคียงก็คือหน่วยงานผู้ป่วยผ่าตัดไม่ค้างคืนนะคะ ก็จะเป็น Day Case Surgery ซึ่งเขาจะเอาระบบของ Telemed ไปใช้ในการเยี่ยมผู้ป่วยทั้งก่อนและหลัง เพื่อนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ ค่ะ